สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนสาธารณะห้วยม่วงนะครับ วันนี้เรามาทำจิตอาสานะครับ ช่วยคนที่อ่าประสบอุทกภัยนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
มาทำถังขยะและบริจาคของค่ะ
เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้าง
ไปกันเลย
เชิญครับ ครับแล้วละแล้วเราก็มาถึงแล้วล่ะครับ ที่ที่เรามาทำกิจกรรมตรงนี้นะครับ และนี่นะครับก็คือถังขยะนะของเรานะครับ เข้ามาดูกันเลยครับ ครับและนี่นะครับก็คือถังขยะจากท่อแป๊บ พี วี ซี นะครับเอ่อพวกเราก็ได้ทำมาเพื่อบริจาคให้กับพ่อแม่ที่เอ่อ ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ที่เอ่อสวนสาธารณะห้วยม่วงนะครับ และไม่ได้มีเพียงถังขยะอย่างเดียวนะครับ เราก็มีเอ่อ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ มาบริจาคให้พ่อแม่ด้วยนะครับ อันนี้ครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ข้าวสารนะครับ น้ำน้ำเปล่านะครับ ถึงมันจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเราก็มาบริจาคด้วยกำลังศรัทธาที่มีนะครับ และนี่เพื่อนๆนะครับ ที่มาร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ
อันนี้ต้องเป็น สิบเซน สิบ
ไอติม
ไปนะคะ นะคะ เราได้เยอะ
ตอนนี้ไป
เรียงเรียงสวยๆเด้อ น้อง อ๋อเป็นยัง
ไปอยู่ทำไมตรงนู้น บอย
เรียงน้ำก่อนนะ อุ้ยน้ำ
ครับแล้วก็วันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับ ว่าเราวันนี้มาบริจาคของให้พ่อแม่แม่ที่สวนสาธารณะห้วยม่วงนะครับ แล้วก็อยากจะถามความรู้สึกนิด สักเล็กน้อยครับ ว่าพ่อพ่อแม่แม่รู้สึกยังไงบ้างนะครับ ในวันนี้
แม่รู้สึกภูมิใจนะลูกที่มีน้ำใจมาซื้อของมาบริจาคแม่อ่า ที่ประสบภัยที่ว่าไอ้ น้ำก็ไม่ใช่ว่าน้ำมันจะท่วมนะน้ำมันก็ มัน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 ทำเขาทำถนนลูก ทำถนนทำแก้มลิง แม่ก็ย้ายลงไปอยู่ข้างล่างไม่ได้ ก็เลยย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนชั่วคราว แม่ขอบใจมากนะลูกที่มา ไอซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาให้แม่
บริจาค
บริจาคให้แม่ที่อยู่เต็นท์นี้ แม่ขอบใจหลาย ๆ ทุกคนนะคะ แม่ขออวยพรให้ลูกทั้งทั้งหลายทุก ๆ คนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ให้เป็นเจ้าคนนายคนให้เป็นแอร์โฮสเตสไปเลยลูกเออ <laughs> ให้สูงสูงๆได้แรงยังสูงนะลูกนะ แม่ขอบใจนะ ขอบใจจ้าลูกจ้า
โอเคครับ
เรื่อยๆเด้อลูกเด้อก้าวหน้าไปเรื่อยๆ
และสำหรับ สำหรับกลุ่มพวกเรานะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีแล้วขอลาไปก่อน